คุณโยม
เชิญ มีอีกแล้วนะเอาตอนนี้เป็นกระเป๋ามาเลยแจกเลยรางวัลมงรางวัลใหญ่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีหรือยัง
เดี๋ยวต่อแถวทีละคน
เนี่ยโยม
อ้าว
โยมอย่าสวมรอยนะโยมนะ
เชิญเชิญนะ ห้ามห้ามเบิ้ลนะ คนไหนเบิ้ลพระอาจารย์แช่งเลยนะ
อ่า ห้ามสวมรอยนะโยมนะ
อ้าวได้แล้วออกเลยนะ ได้แล้วออก พอพออันเดียวอันเดียว
เออ
ออกอ้าว
พระอาจารย์เช็คหลักฐานด้วยนะพระอาจารย์นะอ๋อนี่มาแล้วมาแล้ว
อ้าว ได้อ้าว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อแถวต่อแถวต่อแถว ไหนมีไหมอ้าว
อ่าโอเค
คำนี้คำว่าอะไรนะพระอาจารย์ พุทธคยา
พุทธคยาเจริญพร
อ้าว พุทธคยานะให้พระอาจารย์ดูนะ
อายม อาตมาถามหน่อยตั้งแต่เล่นมาในใครยังไม่มีสักคำมีไหมโยม ถ้าโยมยังไม่ได้สักคำเนี่ยอาตมาขอแนะนำนะโยมนะ เลิกเล่นหวยตลอดชีวิตนะโยม น่าจะไม่มีดวง
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโยมต่อแถวนะอ้าวเดี๋ยวต่อแถวนะอย่าเข้ามาข้างๆ
โอเค เอาละอืมรถแรกแจกแถม
ให้พระอาจารย์ดูด้วยครับ ให้ให้คุณโยมเจ้าหน้าที่ดูด้วยนะ
โอเค
ได้ยังได้ยังอ้าวโอเคครับ
อ่ะ
อ้าว อ้าวโอ้
พร้อมแล้วนะโยมนะ อ่ะคำต่อไปโยม หยิบมาแล้ว
อ้าว
คำต่อไปคือ โอ้โอ้ลมแรง คำต่อไปคือคำว่า
คุณโยมมีคำว่าไอ้นั่นไหม เอาเหรอ
กตัญญู